หน่อย
ครับสวัสดีครับ ผมพรเสน่ห์ ส.ภูมิพัฒน์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ภูมิพัฒน์ครับ
อยู่ที่
นครครับ
ก็อยู่ที่เดิมแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
ครับ น้องๆครับในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
26 ย่าง 27เลยครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ63ครับ
มวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเพชรอภิชาติเนาะ
ใช่ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยหมัดเตะขาครับ
วันนี้มาเจอเพชรอภิชาติวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เหมือนเดิมครับ
ตามสไตล์เรานะ
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่เกาะสมุยครับ
ออกสมุยอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
129ครับ
129เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมาแต่วันนี้มาต่อยนี่127เนาะ
ใช่ครับ
บีบไหม 127แล้วได้อยู่
ไม่ ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
น่าจะพอดีเลยครับ
คือว่าไม่น่ามีปัญหาเริ่มหนัก
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ80ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ 4-5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็พี่น้องชาวนครศรีครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้คู่เอกช่อง 7 สีนะ
ครับ
โชคดีครับ